มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ House Builder ทู กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ยังท่าเรือที่เราจะมา เออทำอะไรไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้ๆตรงนี้น่าสำรวจจัดเลยฮะบอกเลยว่านี่มันมีเรือที่มันอับปางอยู่ คือเรือที่เขาทิ้งร้างไว้แล้วตอนแรกผมดูไกลนึกว่าเป็น เรือโจรสลงสลัดอะไรที่มาจอดตรงนี้นะครับ ที่ไหนไม่ได้น่าจะเป็นเออท่าเรือธรรมดานี่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของท่าเรือแล้วกันว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะครับ ลูกศรเออตรงนี้มันมีบ้านอยู่ใช่ไหมคงไม่ใช่ว่าผมทุบใช่ไหม โอเค โอ้สองพันนะราคานี้ได้อยู่ เออถึงเขาจะบอกแจ้งว่ามีเออลูกเรือคนหนึ่งทำให้หลังคาไฟไหม้แต่ประเด็นคือผมมาเมื่อกี้ไฟไม่ไหม้นะ <laughs> เออแล้วตอนนี้มันไหม้ได้ยังไง แล้วก็ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวนะจะบอกนะว่า เฮ้ย เดี๋ยวแล้วแป๊บนึงสถานีดับเพลิงผมอยู่ไหนวะ ผมต้องไปเอารถอะแป๊บนึงมันเออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> go to โอเคเออนี่นี่อย่างน้อยเขามาบอกอยู่นะว่าที่ไหนอะไรยังไง นะไป เขาเราไม่ต้องเรียกนะก็คือเราเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยใช่ไหมให้เราไปเอา รถดับเพลิงมาเนี่ยโอเคก็ไม่แปลกแล้วก็เดี๋ยวไม้แพงกับไอตัวหลังคาเหรอ งั้นผมต้องไปแวะซื้อด้วยเลยแล้วกัน <laughs> เอาจริงถ้าสมมติว่ามันเป็นความจริงอ่ะ ผมคงไม่มีเวลาไปซื้อของแล้วก็ ไปขับรถดับเพลิงมาณที่นี้หรอกนะครับแต่นี่มันคือเกมนะฮะโอเค แต่ขั้นแรกผมต้องแวะไปซื้อของก่อน <laughs> เออเพราะว่าเขาไม่น่าจะมีของให้เราหรือเปล่า โอเค เอาล่ะรู้สึกว่าเราจะใกล้ถึงแล้วครับ นี่ไงสถานีดับเพลิงโอเคงั้นผมขอฝากรถผมไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> เพราะยังไงผมก็ต้องขับมารถผมอยู่ดี โอเค ไปครับ อันนี้ผมคงไม่ต้องแจ้งใครใช่ไหม นี่ครับคือผมเร่งด่วนอ่ะ อืม เออแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยใครชนไม้ตู โอ้ชนทำไมอะเนี่ย โอเคงั้น เราไปเลยกันดีกว่านะ นี่อู้ ผมไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะทำไมเราถึงแบบ ขับรถนู่นรถนี้ได้ <laughs> เจ้าที่ดับเพลิงก็ไม่ใช่นะฮะเป็นแค่พนักงานซ่อมและสร้าง แต่สรุปเราขับรถนี้ได้ก็ เฟียวนะฮะ เอาล่ะเรามาเร็ว แล้วคืออ๋อควบคุมข้างบนโอเคนี่ ฟ้าบ ดับไปครับตรงนี้ตรงนี้หนึ่งที่อ่าโอเค ไปนานสักขนาดนี้เอาจริงถ้ามันไฟไหม้จริงนี่ผมน่าจะ อ่ะเรียบร้อยโอ้ <laughs> แค่เนี้ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวนั้นก็ได้ช่วยเขานะครับ ขี่มาสักไก่ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรถไปคืนก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะรถดับเพลิงของเรามัน เดี๋ยวนะ จะบอกนะว่าติดอ่ะเฮ้ย โอ้โห รถใหญ่ซะเปล่า มาแค่นี้ติดโอเค เอาตรงนี้มียางด้วยเหรอ โอเคงั้นผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนึง ขอยางด้วยกันนะฮะตรงนี้เอ๊ะ นี่เดี๋ยว มันไม่ได้ลึกแต่ทำไมรถมันถอยเข้าได้ยาวจังวะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ โอ้เดี๋ยวพี่เป็นยอดมนุษย์หรือไงวะเนี่ย โอ้โหเดินลงเขาแบบง่ายๆเลย โอเคงั้นไปเลยดีกว่า ได้รีบสร้างให้เขาเสร็จ เอาละฮะมาถึงกันเรียวแล้วก็ปลดล็อกไม่ใช่ โอ้กระเด็นสักไกลเลย เดี๋ยวนะตรงไหนบ้างโอเคตรงนี้หยิบมาก่อนนะเดี๋ยวไม่งั้นมันหายเดี๋ยวขี้เกียจกลับไปซื้อใหม่ โอ้เดี๋ยวนะไม่มีนั่งร้านที่ผมขึ้นเลยเหรอเนี่ย จะเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกในเรือมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อน ชึบอ่าโอเค ฮะ เฮ้ย อ๋อโอเค เอาแล้วตู้ออกยังไงอะเนี่ย อ๋อมันมีประตู <laughs> ตกใจ โอเคเดี๋ยวมันขึ้นมันต้อง โอ้มันขึ้นไปทางข้างบนไม่ได้จะทำไงวะเนี่ย แป๊บนึง มันต้องมีสักวิธีแหละนะฮะ เอ่อเมื่อกี้ผมกระโดดขึ้นได้อยู่เลย ถอยรถมาไหมชึบ เมื่อกี้ผมขึ้นฝั่งไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมขึ้นฝั่งนี้ ไม่ได้วะ ตรงอ่านี่ โอเค ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นฮะ นี่ มันต้องมุงอย่างนี้ถึงจะได้อะไม้หมด <laughs> หยิบจากตรงนี้ไม่ได้ซะด้วย เหลือแปดสิบหรอ ทำไมโครงมันใช้เยอะจังวะ อืมกระโดดใส่มันซะเลย อ่ะ โอเคเหลือตรงไหนอีก นี่โอ้ตรงนี้ก็ใส่โอเค ติดให้หมดเอิม มันใช้เยอะว่ะ อืมพอขึ้นมาได้มันก็หมดอ่ะนะ เหลือเท่าไหร่เอาโอเคยี่สิบแปดครับ หาทางขึ้นหาทางขึ้น นี่เราปีนเสาตรงนี้ขึ้นได้ครับ แล้วก็แป๊บนึง เอาล่ะเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่หลังคานี่ผมก็สามารถเดินบนนี้ได้ มันจะเสร็จเร็วไปไหนวะนี่ เอาละเรียบอ้าวยังยังเหลือหนึ่งแผ่นโอเค เอาละเรียบร้อยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีงานต่อหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าจะสร้างบ้านมาเยอะแล้วนะฮะ มีอีกไหม เฮ้ย ถ้าแมปมันกระพริบก็แสดงว่า ไม่มีเหรอ เฮ้ยถามจริง หมดแล้วเหรอ เย็ดเควิวตรงนี้อย่างสวยครับมองเห็นได้หมดเลยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มี quest เข้ามาแล้วนะฮะ การสร้างบ้านของเราน่าจะจบสิ้นณตรงนี้แล้วเพราะว่าไม่เจออะไรแล้วครับ ก็คือตามที่ดูใน map อ่ะมันจะเป็นเส้นทางที่เราเข้าไปสร้างบ้านตรงนั้นนะฮะแล้วประเด็นคือผมเข้าไปทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเหลือแค่พวก achievement ที่เราต้องไปตามหาอย่างเช่นไอ้ตัว ล้อยางหรือก็ไอ้ถังขาวๆนั่นนะฮะแต่ประเด็นคือตัวนี้ผมว่าผมไม่น่าจะหาเจอนี่ก็เลยขึ้นมาสำรวจตรงนี้แล้วก็อันนี้มันไปได้ ใครมาผูกเชือกตรงนี้วะเนี่ยโอ้โห อย่างสูงอะ ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคงั้นเราต้องออกสำรวจแล้วครับว่ามันจะเหลือตรงไหนบ้าง จะได้รู้ว่าเขาให้เราสร้างอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นี่มีอะไรครับเผื่อเราไปเจอถังขาวนั่นอีกสักที ใต้สะพานก็แอบมีลุ้นอยู่นะฮะ บางทีเขาอาจจะซ่อนไว้มันเหลือไม่กี่ถังไง แล้วประเด็นคือมันก็จะหายากกันแหละถังสุดท้ายหรือท้ายที่สุด ชาร์ปโอเคไม่มีครับ ตรงนี้อ้าวตรงนี้ผมเคลียร์หมดแล้วครับ อ่านี่ครับบังเอิญเรามาเจออีกหนึ่งถัง ที่อยู่ข้างหลังไอ้ เออที่ซื้อของเรานะครับประเด็นคือเจอแค่ถังเดียว เออเมื่อกี้ผมลืมดูด้วยว่าเราเหลือกี่ถังน่าจะประมาณสองถังหรือเปล่านะครับ อันนี้คือผมแค่สำรวจดูเฉยแล้วก็ตอนนี้ ยังไม่มีพื้นที่ที่เราจะไปสร้างได้อีกนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมน่าจะต้องขับดูอีกนิดนึงตรงที่พื้นที่ที่เราไม่ไปแล้วกันนะครับ พื้นที่ที่เรายังไม่ไปอะนะแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนรถ สำรวจแล้วรถคันนั้นมันเก่าเกิน <laughs> เออ แล้วก็มีรถรถบ้านใครไม่รู้ฮะแต่ที่รู้มียาง โอเคขอบคุณครับ ยางเราได้ยี่สิบแล้วฮะ เหลืออีกห้าเส้นที่ต้องไปตามหา แต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงตรงนั้นอีกหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ โอเคขอสำรวจนิดนึงครับ ตรงนี้รู้สึกว่าผมก็ยังดูไม่หมดเหมือนกันนะบางทีมันก็อาจจะแบบ อยู่ตรงที่ที่เราไม่คาดคิดเนี่ย แล้วก็ไม่คาดถึงด้วยอะนะ โอเค ฝากแป๊บหนึ่งฮะ ตรงนี้อาจจะมงจะมีอะไรหรือเปล่า อันนี้มันเป็นพื้นที่ที่เราใช้สร้างนี่ ไปสำรวจทุกๆพื้นที่แล้วก็มันจะมีเมืองเล็กๆตรงนี้อีกนะที่ผม น่าจะไปดูมั้งแล้วก็ไอ้ปั๊มตรงนี้ผม เข้ามาดูแล้วฮะโอเคมีแค่ขายเบียร์กับ เออถังสีขาวหนึ่งถังน่ะนะแต่อันนี้ผมเก็บไปแล้ว แล้วก็ตรงบ้านคาร์บอย โอเคเก็บยางไปเสีย ไม่มีทางใช่ไหมครับบอย โอเค ไม่มีฮะไป ลุยกันต่อแล้วก็เดี๋ยวเข้ามุมนี้ดูแล้วกันนะนี่ อันนี้ผมน่าจะดูหมดแล้วนะ ข้างหลังตรงนี้โอเคเคลียร์ครับ คงไม่มีใครเอาไว้ข้างบนบ้านหรอกมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมของมันยังเหลืออยู่อ่ะ โอ้โหถ้าไปขายนี่รวยเลยนะฮะ โอเคเราจะไปใส่ใจครับ ตอนนี้ตังเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรหมดละ ตั้งสองหมื่นบ้านก็ซื้อไปเรียว เอ่อในป่าดงพงไพรก็ไม่มีนะฮะ โอ้ใครทำบ้านมาเอียงชิบหายเลย โอเคนะตรงนี้ก็ไม่มีครับแล้วก็ไปกันต่อครับ ขี่ทุกที่ทุกทางเผื่อเราจะเจอที่สร้างบ้านอีกสักหนึ่ง ที่ เอาละนี่ไงอีกหนึ่งถังโอ้โหมันอยู่ที่โรงเลื่อย โอเค เอ้าครบแล้วนี่ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ยางที่ต้องไปตามหา โอ้โหตอนแรกผมนึกว่าจะหาไม่เจอนะ สรุปยางยังไม่เจอยางน่าจะเหลือประมาณ สองหรือสามเส้นนี่แหละนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะนะ แต่ถังครบแล้วแล้วก็เออไม่ได้อะไรนี่ก็สรุปว่าสะสมไปเฉยนั่นเองนะฮะ อันนี้ผมเดินมาดูแล้วเออตรงนี้ก็อ่ะโอเคตรงนี้ผมสำรวจแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ว่าในป่าเขาจะไว้หรือเปล่ามันไม่ใช่ทางที่เราต้องผ่านไง ไม่คิดว่าเขาจะเอาไว้หรอกนะฮะ ถ้าไว้ก็บอกเลยว่าหาจนตาแตกก็ไม่เจอ โอเคตอนนี้ก็เคลียร์หมดแล้วแถวนี้ ก็น่าจะเหลือแค่ทางผ่านไปตรงนู้นฮะ เฮ้ย เอารถตัดหญ้าไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไปได้ว่ะ นี่ รถคันเก่าเรามันเฟี้ยวแล้วฮะโอเคเอารถนี้ไปแล้วกัน <laughs> เออมันต้องใช้รถคันนี้ฮะ ตัดหญ้าไปด้วยแล้วก็ ทำภารกิจไปด้วยนะ หลังบ้านเรามีหรือเปล่ายางสักเส้นสองเส้น โอเคไม่น่าจะมีครับ สำรวจด้วยตาเปล่า ไปนี่รถใหม่ของเรา เรานำฝากไว้นั่นแหละนะไม่ค่อยมอง ไปลุยโลด โอ้โหแรงจัดว่ะโอ้โหนี่รถตัดหญ้าหรือรถแข่งวะเนี่ย อือหือดีป่ะดีเออ โอเคแล้วก็ไปบ้านเออยังเกาะกลางนะฮะ เรียกเกาะกลางเลยครับนี่เป็นบ้านส่วนตัวนะครับ อืมแรงช่วยด้วย เป็นไงล่ะชนต้นไม้ไม่เป็นไรอ่ะ จะแป๊บนึง อ่ะตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเดินดูหมดแล้วนะไม่น่าจะมีอะไร อย่างสักเส้น โอเคฝากนี่ก่อนครับ อืมไม่น่ามีอ่ะมีแค่สระว่ายน้ำอ่ะ โอเคไม่มีจริงครับ ไม่มี เปลี่ยนคันดีกว่า เฮ้ยมันมีซอกหินด้วยครับเอานี่ไงยาง เฮ้ยเหลืออีกสองเส้น เอาว่ะที่เราสงสัยมันชอบจะมีอะไรแอบแฝงฮะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งเส้น ทำไมพี่ไม่มีให้หมดเลยวะเนี่ย จะเหลือไว้ทำไมอีกหนึ่งเส้น โอ้โหผมกะว่าจะได้ครบแล้วฮะ ตรงนี้รู้สึกจะไม่มีอะไรนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเป็นพื้นที่มาสำรวจเฉยๆว่ะ อ่ะแล้วก็สำหรับ part นี้ก็บอกเลยว่าไม่ได้มานานสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมนึกว่ามันจะมีบ้านให้สร้างเยอะมากกว่านี้นะแต่ที่ไหนได้ มีแค่ท่าเรืออันเดียวแต่ก็โอเคก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะแล้วก็เดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีครับ